เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หนึ่ง ปราจีนบุรี ได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ว่ามีช้างป่าเพศผู้ หรือว่าพลายสาริกา มีเศษเหล็กติดใต้เท้าขาหน้าข้างขวา ไม่สามารถนำออกได้เอง จึงประสานทางโทรศัพท์ให้นางสาวชนัญญา กาญจนสาขา นายสัตวแพทย์ชำนาญการ ประจำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หนึ่ง ปราจีนบุรี ร่วมกับเจ้าหน้าที่อนุรักษ์สัตว์ป่าออกดำเนินการช่วยเหลือ ต่อมานางสาวชนัญญา กาญจนสาขา นายสัตวแพทย์ชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ส่วนอนุรักษ์ป่า ร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ สิบสาม นางรอง สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกล่ำบน ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ หนึ่ง นครนายก สัตวแพทย์กองทุนสัตว์ป่าเขาใหญ่ จากโรงพยาบาลสัตว์ปากช่อง องค์การบริหารส่วนตำบลสาริกา ผู้นำชุมชน และชมรมคนรักสัตว์ป่า ได้ดำเนินการวางยาซึมกับช้างป่าพลายสาริกา เพื่อนำเศษเหล็กออกจากเท้าช้างป่าตัวดังกล่าว พร้อมทั้งทำแผลให้ยาปฏิชีวนะ ยาลดปวดลดอักเสบ วิตามินบำรุง และยาแก้อาการซึม โดยช้างป่าตัวดังกล่าว ได้ฟื้นตัวเป็นปกติ และเดินกลับเข้าป่าเป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้ยังให้เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ สิบสาม นางรอง ติดตามอาการช้างป่าตัวดังกล่าวต่อไป